โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีเว็บไซต์ดีๆมาแนะนำนะครับผมเป็นเว็บไซต์นะครับ ลงหุ้นส่วนนะครับเป็นหุ้นส่วนเว็บ ออนไลน์นะครับผมเนาะก็คือเรา ลงทุนนะครับรับเงินปันผลจากเว็บออนไลน์นะครับผมเนาะ นี่ครับ ผมก็ลงทุนไปนะครับก็ได้รับมาประมาณนี้แล้วนะครับนับปันผลทุกวันนะครับ วันละ 2.7 ถึง 3% นะครับผม มาดูรายการ การถอนนะครับมาที่แคชเชียร์เนาะ ก็ไปที่ประวัตินะครับประวัติฝากนะครับ ต้องขออภัยนะครับที่จะมีเสียงรอบข้างเข้ามารบกวนนะครับ นี่ครับเดินมาข้างล่างครับนี่ครับยอดที่ผมฝากไปนะครับ ผมฝากไปวันที่11นะครับ เวลา 3 ทุ่มนะครับ500 บาทนะครับ แต่ผมได้มาอีก50 บาทเพราะว่าโบนัสฝากครั้งแรกนะครับก็จะได้50 บาทนะครับแบบมาฟรีๆเลยนะครับผม จากนั้นนะครับ รายได้อีก50 บาทตรงนี้นะครับก็คือนะครับสมาชิกนะครับที่ นะครับสมัครนะครับ ลิงก์นะครับต่อผมนะครับประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็จะได้ค่าแนะนำนะครับ50 บาทเลยนะครับผมเนาะ แล้วก็10 บาทตรงนี้นะครับก็เป็น นะครับเขาปันผลมาให้นะครับผมนะ ปันผลมาให้กับ5 บาทตรงนี้นะครับก็คือวันหนึ่งเขาจะปันผลให้2รอบเลยนะครับผมเนาะ ก็ถือว่า วันนี้นะครับผมได้15 บาทนะครับ16 บาทดินะ16 บาทนะครับก็16 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้17 บาทนะครับ ก็วันที่13นะครับวันนี้17 บาทเลยนะครับ ก็เวลาเที่ยงเกือบบ่ายโมงนะครับเนาะมาให้มาปันผลมา17 บาทเลยนะครับก็คือเขาจะเอา เงินตรงนี้นะครับมันก็จะทบให้นะครับทบแบบปันผลให้เราทบไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็50 บาทตรงนี้ก็ เหมือนกันครับก็คือ สมัครใต้ลิงก์นะครับใต้ ผู้เป็นแบบว่าผมเป็นคนแนะนำอะไรแบบนี้นะครับเขาก็สมัครมานะครับผมก็ได้50 บาทนะครับก็รวมเป็น684 บาทแล้วนะครับผมเนาะ โอเคนะครับ วิธีสมัครนะครับ วิธีสมัครนะครับผมก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมเนาะผมจะทิ้งลิงก์ รายละเอียดนะครับเป็นรายละเอียดในการสมัครนะครับก็คือ ขั้นตอนแรกนะครับก็เรา นะครับ add ไลน์นะครับ add ไลน์ นะครับ add ไลน์ไปนะครับ add ไลน์ไป นะครับหาแอดมินนะครับ ก็เขาก็จะมีรายละเอียดแจ้งเรามานะครับ คร่าวๆนะครับ ส่วนรายละเอียดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะแปะไว้นะครับให้ ท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ ลงทุน ขั้นต่ำนะครับ500 บาทนะครับ นะก็จะมีรายละเอียดตามนี้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งให้นะครับดูนะครับ ในคลิปนี้นะครับโอเคนะครับ เข้ามาดูได้ อันนั้นนะครับ แอดมินก็เป็นข้อความตัวโน้ตมาให้เรานะครับเขาบอกว่าให้กด 88 เพื่อสมัครนะครับกด 88 ไปนะครับ นั้นนะครับเขาก็ให้เราแจ้งนะครับ รหัสผู้แนะนำนะครับแล้วก็ จะทิ้งรหัสผู้แนะนำให้นะครับ นะเราก็แจ้งไปนะครับ อันนั้นเขาก็ นะครับก็จะแจ้งให้รายละเอียดให้เรานะครับ ก็คือชื่อนามสกุลนะครับ ID LINE นะครับเบอร์โทรนะครับ ชื่อบัญชีเลขบัญชีนะครับพร้อมระบุชื่อธนาคารนะครับ แล้วก็แจ้งไปนะครับ และเขาก็จะแจ้งนะครับ หมายเลขบัญชีเขานะครับ ให้เรา ทำการโอนไปนะครับ ให้เขานะครับ พอเราโอนเสร็จนะครับ เราก็แจ้ง สลิปในการโอนไปนะครับ เราต้องเอาบัญชีที่เราแจ้งไปนะครับ แจ้งไปที่สมัครนะครับ เราต้องเอาบัญชีนั้นนะครับ โอนไปนะครับ นี่ครับมาดูรายละเอียดในการเติมนะครับ เติมครั้งแรกนะครับ เติม500 บาทนะครับ ได้รับโบนัส50 บาทนะครับ ที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เติม 5,000 นะครับ รับ 99 บาทนะครับ เติม 10,000 รับ 199 เติม 50,000 รับ 499 เติม 100,000 รับ 699 นะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นเราก็แจ้งไปเนาะ แจ้งรายละเอียดไป นะครับ นี่ครับสลิปนะครับ แล้วก็โอนแล้วเราก็แจ้งไปนะครับ แล้วเขาก็จะทำการสมัครให้เรานะครับ พอสมัครเสร็จแล้วเขาก็ แจ้ง user เรานะครับ กับ password มาให้เรานะครับ เพื่อที่จะล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับผมเนาะ ถ้าเรา จะไปสมัครเองไม่ได้นะครับ ต้องมีผู้แนะนำนะครับ ต้องมีผู้แนะนำเท่านั้นนะครับ ถึงจะสมัครได้นะครับผมเนาะ โอเคนะครับ พอสมัครเสร็จก็เขาจะแจ้งกลุ่มนะครับ แจ้งอะไรให้เราเข้ากลุ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ นะครับ เหมาะสำหรับนะครับ สายชวนเพื่อนนะครับนี่ครับมาดูนะครับ ชวน 5 คนนะครับ ลงทุน 5 คนนะครับ รับ 400 บาทนะครับ รับโบนัส 400 บาทเลยนะครับ ชวน 10 คนนะครับ รับ 800 ส่วนชวน 20 คนรับ 1,500 นะครับ30 คนนะครับ ส่วน 30 คนรับ 2,500 นะครับ ชวน 40 คนรับ 4,000 นะครับ ส่วน 100 คนรับ 8,000 นะครับผมเนาะ อันนี้เหมาะสำหรับสายแนะนำเลยนะครับผมเนาะ โอเค เนี่ยครับ รายละเอียดนะครับในหน้าเว็บนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับส่วนเกมคาสิโนอะไรต่างๆนะครับในเว็บนี้นะครับเราจะไม่สามารถเล่นได้นะครับผมเราเล่นไม่ได้นะครับคือเราแค่ฝากเงินเพื่อรับปันผลเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครอยากเล่นก็ต้องเปิด user ใหม่นะครับถึงจะเล่นได้นะครับแต่นี่คือเราจะ เล่นไม่ได้นะครับก็คือรอปันผลให้อย่างเดียวนะครับฝากถอนได้เท่านั้นนะครับ วิธีฝากถอนก็มาที่รายการบัญชีนะครับ ตรงนี้นะรายการบัญชีตรงนี้ นะครับ ก็มา ยอดคงเหลือนะครับ ไม่ใช่สิเราต้องมาที่แคชเชียร์ นะครับแคชเชียร์ตรงนี้ น่าจะใช่นะครับมาฝากแคชเชียร์นะเนี่ยการฝากนะครับก็จะมี อันนี้ธนาคาร อะไรนะครับ เราจะโอนแบบไหน My Banking ธนาคารอะไรของเรา SCB นะครับยอดโอนเท่าไหร่ชื่อเรา นะครับแล้วก็หมายเลขบัญชีเรานะครับเวลานี้ไม่ต้องนะครับ ตรงนี้จะเป็น หมายเลขผู้รับนะครับคือของเขานะครับเราต้อง คัดลอกเอาตรงนี้นะครับคัดลอกเอา นะครับคัดลอกไปนะครับ จากนั้นเรากด ไปโอนก่อนนะครับคัดลอกแล้วโอนนะครับ อันนี้เป็นชื่อเขานะครับตรงนี้เป็นชื่อเขาเนาะ แล้วก็ดูดีๆก่อนนะครับในการโอนนะครับ เพื่อที่จะเติมเงินนะครับจากนั้นแล้วก็ พอเรา โอนเสร็จนะครับก็จะมีสลิปเนาะถ้าเราไปโอนผ่าน ตู้ ATM หรือโอนธนาคารในแอปเนี่ยเราก็ต้องมีสลิปนะครับเพื่อที่จะมายืนยันตรงนี้นะครับ อัปโหลดสลิปตรงนี้นะครับ พอเราอัปโหลดเสร็จนะครับเราก็ต้องมา confirm ตรงนี้ นะครับกด confirm นะครับ เราต้องทำรายการเสร็จก่อนทุกอย่างนะครับถึงมา confirm ได้นะครับผมเนาะ โอเคพอ confirm เสร็จนะครับเราก็ไปแจ้งแอดมินอีกก็ได้ครับผมว่าเราโอนเงินเข้านะครับบัญชีเรานะครับผมเนาะ นี่ครับประวัติ การฝาก รอสักครู่ครับ ประวัติการถอนเนี่ยครับ ทีนี้การถอนเงินนะครับก็คือเลือกธนาคารเรานะครับเลือกที่เราทำการที่เราสมัครไปนะครับแล้วก็ชื่อบัญชีเรานะครับ หมายเลขบัญชีนะครับยอดถอนนะครับจากนั้นเรากดถอนเลยนะครับง่ายๆครับประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับก็ดูรายละเอียดในการสมัครนะครับได้คลิปผมนะครับผมเนาะผมก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้ก่อนหน้าเจอกันใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ